ค่ะก็ขอสวัสดีนักศึกษากศนทุกคนนะคะ วันนี้ครูเอ ลัดดาวรรณ คณวาปี จะมาสอนในรายวิชา สุขศึกษา พลศึกษา ทชสองหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ ในหัวข้อเรื่อง ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์ จุดประสงค์ของการเรียนการสอนในรายวิชานี้นะคะ คือเพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจในปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาของมนุษย์ ปัจจัยภายในที่มีอิทธิพลต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์นะคะ ก็คือพันธุกรรม พันธุกรรมหมายถึงการถ่ายทอดลักษณะต่างๆจากบรรพบุรุษไปสู่ลูกหลาน เป็นการสืบเนื่องลักษณะต่างๆที่เป็นลักษณะประจำตัว ทำให้มนุษย์มีลักษณะบางอย่างที่แตกต่างกันออกไป พันธุกรรมจึงเป็นเครื่องกำหนดขอบเขตลักษณะและความสามารถของบุคคลได้ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วลักษณะการถ่ายทอดทางพันธุกรรมแบ่งออกเป็นสองทางคือนะคะ ลักษณะทางกายได้แก่สัดส่วนของร่างกาย ความสูงหรือเตี้ย เป็นผลส่วนหนึ่งมาจากพันธุกรรม สองก็คือรูปร่างลักษณะทางกาย เช่น ผมหยิก สีของตา สีของผม กลุ่มที่สามก็คือกลุ่มเลือด กลุ่มที่เกิดจากพ่อ เกิดจากแม่คู่ใดย่อมได้รับการถ่ายทอดชนิดของกลุ่มเลือดจากพ่อแม่คู่นั้นนะคะ และกลุ่มที่สี่ก็คือเพศ ทารกที่เกิดมาจากเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย ขึ้นอยู่กับโครโมโซมเพศที่ได้รับจากพ่อกับแม่ ความผิดปกติและโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมก็คือ โรคโลหิตจาง โรคด่างขาว โรคผิวหนัง เกล็ดปลา ภาวะเลือดออกแล้วหยุดยากนะคะ ลักษณะทางสติปัญญา ก็คือการถ่ายทอดพันธุกรรมด้านสติปัญญาหรือความสามารถของสมองนั้น เชื่อว่ามีการเกิดขึ้นได้ โดยพบว่าเด็กที่เกิดในตระกูลที่มีระดับสติปัญญาต่ำนะคะ จะมีเชาวน์ปัญญาตอบต่ำไปด้วย แต่ก็ไม่เสมอไป เพราะพบว่าอิทธิพลของสิ่งแวดล้อม การกระตุ้นและการเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้ของเด็กในกลุ่มที่ด้อยโอกาส ทำให้เกิดพัฒนาการทางด้านสติปัญญาเพิ่มมากขึ้นเช่นกันนะคะ ต่อไปมาดูพื้นฐานทางอารมณ์ พื้นฐานทางอารมณ์ พื้นฐานทางอารมณ์ก็คือจิตใจ อารมณ์นั้นเป็นผลเนื่องจากพันธุกรรม และปัจจัยแวดล้อมภายนอกประกอบกับในบุคคลที่มีพื้นฐานทางอารมณ์ที่มั่นคง จะทำให้มีพัฒนาการทางด้านต่างๆได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสังคม บุคลิกภาพ ทางด้านจิตวิญญาณ รวมถึงทางด้านร่างกายด้วยนะ พบว่ามารดาที่มีการฟังเพลงเบาๆ ระหว่างการตั้งครรภ์ จะทำให้บุตรที่เกิดมามีอารมณ์ดี และมีพัฒนาการทางด้านต่างๆ ที่เป็นไปด้วยดี ปัจจัยภายนอกที่มีอิทธิพลต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์ คือ หนึ่ง สภาพแวดล้อมทางสังคม เป็นปัจจัยภายนอกที่มีผลต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์ในทุกด้าน โดยที่สภาพแวดล้อมทางสังคมนั้น รวมถึงวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณี ตลอดจนวิถีชีวิตที่บุคคลต้องเผชิญอยู่ด้วย สอง ก็คือการอบรมเลี้ยงดูของผู้ปกครอง สัมพันธภาพภายในครอบครัวที่เป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างมาก ต่อพัฒนาการของมนุษย์ โดยเฉพาะในวัยแห่งการค้นหาคือ วัยทารก วัยเด็ก รวมถึงวัยรุ่น ครอบครัวที่มีการอบอุ่นเลี้ยงดูอย่างดี มีความเข้าใจในตัวเด็ก ก็จะทำให้เด็กสามารถที่จะทำการเจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีความพร้อม และมีวุฒิภาวะที่เหมาะสมในการดำรงชีวิตต่อไป ปัจจัยภายนอกที่มีอิทธิพลต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์นะคะ ก็อาหารบริโภค ในปัจจุบันนะคะ มีไข่ไก่ มีปลา มีถั่ว มีส้ม มีคะน้า มีชา มีบรอกโคลี แล้วก็มีผักต่างๆ อย่างมากนะคะ สี่ก็คือการเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุ เป็นภาวะที่เป็นตัวขัดขวางทำให้การเจริญเติบโตและพัฒนาการต่างๆ เกิดการหยุดชะงักทั้งในลักษณะชั่วคราวหรือถาวร การเจริญเติบโตของเกิดจากอุบัติเหตุอาจทำให้การเกิดความพิการทางร่างกาย ซึ่งจะส่งผลกระทบต่ออารมณ์และพัฒนาการของผู้ป่วย ค่ะ ก็ในรายวิชานี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในรายวิชาต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ